ครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาวงหนองม่วงลพบุรีนะครับ บารมีหลวงรวย พื้นที่ที่ชำรุดเสียหายสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ นี่เราก็จะมาพัฒนากันใหม่เท่าที่เราจะทำได้ ผ้าป่าวันที่ 15 ธันวาคมพรุ่งนี้ก็ปี 2567 พรุ่งนี้ก็จะหาทุนทรัพย์บางส่วนที่จะสร้างกุฏินะครับศาลาสักหลังหนึ่งนะครับ ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นที่นะพำนักของหลวงรวยแล้วก็รับศิษยานุศิษย์เวลาเข้ามาหามากราบนะครับ ตอนนี้วัดไม่เหลืออะไรนะครับ เหลืออยู่เท่านี้นะครับ ก็ปรักหักพังชำรุด ถูกไฟป่าไฟไหม้นะแทงลงแทงน้ำก็ไฟไหม้นะครับเนี่ยสิ่งก่อสร้างก็จำเป็นต้องทุบนะฮะพังทลายลงมา เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าในช่วงที่พระอาจารย์ท่านไม่อยู่นะครับ ท่านไปเมืองนอกในช่วงนั้นนะครับ กลับมาก็ถูกไฟไหม้ก็ยังไงก็ติดตามงานบุญด้วยนะครับ พุทธคุณพระใหม่ก้าวหน้าครับ ฝากติดตามคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ